สวัสดีครับกดทีวีเข้าดึงกดไลค์กดชมกดติดตามชินด้วยนะครับนเำหนักเก็บ24วัน20นะครับแมตช์นี้ครัเป็นรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับของยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับนัดนี้นะครับอิตาลีเจอสึกหนักอย่างเช่นเคยครับต้องมาเจอที่อิตาลีแล้วกรุงโรมครับประกอบทีมโรม่านะครับยังไงชมไปเลย มจำผมจำไม่ผิดนะรอบสามสองเนี่ยเจอซิโอบอกไปดูนะรอบสองะเจอรอบสอสุดท้ายเจอาซิโอถ้าผมจำผิดนะรอบสามสรอบสองเจอซิโอรอบเจอเตีองรอบแปเจอโลมาเจอคิวเจอทีมจากกลุ่มรองสองทีมเลยนะเจซิโอทั้งโรมา่นะทำไปเล่นไปนะ เห็นไหมเห็นให้รู้เลยเนะนี่ยเนี่ยอ๋ออ๋อใช่ป่าวอ๋อพอนแน่ใจเลยนะ สามสอมเจอแล้ววะแลว้วจะส่งเอเตียงอ่ะ32องอ่ะแลส,สน่จนาจะลาซิโอนะแล้ที่หจะส่งเอเตียงแล้วปดจะโลมาวามา่าแล้ามสองอ่ะเจอลาซิโอ ก็จะไม่ผิดนะเพราะว่ารอบรอบสิบหกจุดสิบเอสเมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นตาแบบรางแวบๆรอบรอบก่อนรองอะ่ะเจอโรมาโอ้โหโอ้โหโอแลนด์เชสโล์เบลกิทนี่มิเฮวิชยานเวสเอาคิตเทอร์เซนส,สารคาอลต้าสมอลลิงอาเก้สันตอนโลเปสอออืื้ห แต่มึงได้เปลี่ยนกูเยอะมากนี่รอมากไปที่ไหนฮะต้องกบราชาเลอร์เริ่มยกินี่คีตเซนอากีไปยกินี่เชโร

รเซนอุนแบหรือโรเปสก็เซฟครที่สองว่ไงาโรเปเสถ้าไม่เซฟนี่คือเสียบสเสาเลยเนะี่ยไดเยบเปิดมารมงมนมี่ม่ Well, I was definitely worth the chance, just got the technique a little bit off. Long upper gamer. Q Wallant. Penegrini. Wikini. Brian Tristante. Chitensen. Without. Went out. Wikini. Wallant. Yeah. Wallant. 6 uh -huh. That's very effective, good, high pressing i know looks promising base. oh my oh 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 giving it straight to the opposition nikki out hmm. a possession. Nicky okay then so far.

Just rút cà chua tay. Do lag. Hm. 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 hành Hm. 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 wish out Hm. ไปกินี says, ่ไปทานาทสชอสช้อยข้งหนึ่งเออวิธแฮนสเปาไปรูดโอ้โหอาเก้ มอลลิงคิดเตนเซ้นอีฮัาสซานอีกครั้งหน,นึ่งเอ้าแม่งยังไงทำไมเนี่ยยูคาราเซนกับกับเดอะแฮร์เนี่ยโดนเลย Here's the replay. I can see why the keeper's a little frustrated. He thought he got enough on that to keep it out, but it's just mm -hmm. gone past him. And he's all right, yeah, really. keep that in. Even mm -hmm. Steven match. I can think mm -hmm. he was in the right place to intercept. It's out. And the referee is going to add on three minutes. Oh. Lorenzo Pellegrini oh. with it. ซาบากาตา,า,ตาไปดดเดเฮตนายเอฟคูเอเดซันวีเบร์ขึไม่ได้มันไม่ขึ้นมากันคาจุเต้ can't to take advantage of that developing situation okay, okay oh yes so can they hit on the break? Wonderfully way to pass don't keep his ball across delivered too close to him aw oh เท่าไหร่อยู่เนี่ย oh. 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 วนดื้อเลยอ่ะโอ้โหไม่ผิดภาพอ่ะฟิโวน่นว่าตกรอบไปแน่แน่เนี่ยแแพ้ r o m าอย่าเนี่ยได้แค่นี้ก็โอเคแล้วมันไม่ขึ้นมากันเลยด้วยเนี่ย

นี่ขอว่าจะเขย,ย,ย,ย่ามีชยานมีชเลียนี่ยและสปาสปา เปเส้น,นสามสอง,สองไปเลยอล้อลอวจไม่ทันหรอกเลรถด่าฟอโลเฟสด้วยบริสเดอร์ไดเออร์ มาจริงๆนันนี้หกท่อนาทีสามสองหรสามทาไหมล่ะตัวนี้วะยังกลับมา แุ้วมาแฟงโอเยนกาดิวาร่าเหรอวะเนี่ยเันทีนี่เวทเอาคุลาเส้นอู้หู้้เกือบอลมึงเกืบดับมาเกืบดับเวทเอา Well, listen to the end. I did to hear the fans out. I would. Well, that's very smart defending, and now they have the ball again. Looks promising, this. Oh, a vital interception. Not too fussy in clearing his lines. Lorenzo Pellegrini with it. กมลนโอ้โหติดไฮเวิร์ดตดยิงนนโคลาเส้นไปตดอีกอีกนันตอนเนสเอาโมลนอยก,กินนี่ดิวาราสบบาสตานี่นนี่ตีจก,กากุอืมตีจกากุลอโยนกะเป็นได้สวนไหมไม่ได้ delightful pass It should be Allegri turning này, Sama Nayer จะเบาไป Good use of advantage by the referee

นเฉลี่ยนีนนย่โอ้ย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 ไอ้ว่าเกืบเล,ลนบ่นกูแล้วไงงานชี่บาปแส่กูตล้วไงพัตตโเร่เหรอโคไปเลย พอเงี้ยค่ะติดฝาโล,ล4-2จบดันหน้านลิ้งกูสามกอ่ะโลมาทีบาของแท้ง่ายๆ้ยอ,ยงองเล่นอะไรยากยิก็สเตอร์ไอเซเซนต้วเราไ บอลคูเรซีบ้าไปดีเรามากน้องสองครั้งสองข,า,องขาว